สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวลำโพงบลูทูธรุ่นนาฬิกากันครับ รุ่นนี้ก็ไม่แพงนะร้อยกว่าบาท ผมได้มานานแล้วได้มามาจนทิ้งไว้จนแบตเสื่อมแล้วก็เลยไปรื้อมา ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ A เอ อี ซี เนี่ยร้อยกว่าบาทครับมันไม่แพงครับ ตัวนี้ข้อดีคือมันทำเป็นนาฬิกาปลุกได้ครับแล้วก็มีพวก memory สามารถใช้ memory ต่างๆได้ มีไมโครโฟนมี เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยแต่ว่าอันนี้มันเป็นพอร์ตชาร์จรุ่นเก่าอยู่นะที่ไม่ใช่ Type C นี่เห็นไหม มีปุ่ม reset มีอะไรอ่ะนี่อันนี้ได้มานานนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีขายอยู่หรือเปล่าและแบตมันก็เริ่มเสื่อมแล้วด้วยเห็นไหมข้างหน้าเป็นกระจกด้วยเอาไว้ส่องผี <laughs> นี่ครับปุ่มกดเยอะแยะเลย ก็ตัวนี้จะมีลำโพงแค่ตัวเดียวนะ รุ่นนี้เห็นมันมีสองรูอย่างนี้ก็คือฝั่งนี้มันเป็นลำโพง มันคือจะมีลำโพงอยู่ตัวเดียวส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น passive เดี๋ยวนี้ผมจะมางัดแงะกันดูให้ดูแล้วกันว่ามันมีอะไรกันบ้างกับลำโพงตัวนี้เดี๋ยวผมเสียบไว้ก่อนเพราะว่า แบตมันเสื่อมไปแล้ว นี่ เห็นไหม มีนาฬิกามีนาฬิกาด้วย นี่ ถ่ายรูปให้ซะหน่อย แชะอืมโอเคเรามาทดสอบเสียงกันก่อนดีกว่าแป๊บหนึ่งว่าเสียงจะเป็นประมาณไหนเท่าที่ผมลองเสียงมันเสียงมันโอเคอยู่นะเพราะว่ามันเป็นตู้ปิดตู้ passive อะ เสียงมันก็เลยใช้ได้ นี่ จอชัดอยู่นะจอถ้าเป็น เป็นตัวอย่างเงี้ยเนี่ยเที่ยงคืนสิบสองนาทีแต่จริงๆไม่ใช่นะ เวลามันถูก reset ไปเดี๋ยวผมขอเชื่อมต่อก่อนแล้วกันว่าจะเป็นยังไง โอเคครับมาทดสอบเสียงกันดูดีกว่าผมใช้เพลงนี้แหละมันอาจจะไม่ได้ดังดีมากเท่าไหร่นะแล้วฟังอย่างนี้มันจะเหมือนเป็นการฟังหางตู้นะเพราะว่าถ้าฟังต้องฟังด้านที่มีลำโพงนะนี่ฟังเสียงกันนี่เสียงมันก็พอใช้ได้อยู่แหละ ลำโพงดอกเดียว เป็นไง เร่งให้สุดๆไปเลย ก็พอใช้ได้นะ เอาไว้ฟังหัวนอนฟังเพลงก่อนนอนได้อยู่สบายๆ โอเคนะเสียงก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผมข้างหน้าเป็นกระจกสวยงาม แค่นี้แหละลองให้มันมีมีเสียงแค่นั้นแหละ ส่วนมันจะมีโหมดอื่นๆมี เอฟ เอ็ม มีโหมดอะไรเยอะแยะเลยนะ ตัวไฟสามารถเร่งได้นะเร่งแสงสว่างได้ดูนะนี่นะ จางสว่างขึ้นเนี่ยสว่างมากแล้วก็จางเนี่ย ถ้าปิดก็น่าจะทำได้มั้งเดาเอานี่กดค้างก็จะปิดครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างครับ ตอนแรกผมก็งงอยู่ว่างัดแงะกันยังไงครับ ก็หาข้างหลังก็ไม่มีสกรู หาข้างหน้าก็ไม่มีสกรู ก็เลยทำการงัดมันเลย แล้วผมก็เลยงัดจนจนทำให้รู้ว่านี่ ขั้นแรกวิธีการงัดนะครับ ให้เรางัดเอากระจกนี่ออกก่อน นี่ มันจะมีเป็นกระจกนี่ กระจกกั้นไว้ชุดหนึ่ง ก็ทำการงัดมันออกมาก่อน ผมงัดให้พวกคุณดูเลยแล้วกันเนี่ย มันก็จะเป็นเลขแปดประมาณนี้ครับ แล้วก็มันจะตามด้วยสกรูอีกสี่ตัว ตอนแรกผมงัดแซสกรูหลุดไปแล้ว <laughs> แม่งไม่รู้ งัดแซสกรูหลุดกระจายไปเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ช่างแม่งมันนะครับ คนไม่เป็นเนาะ พองัดไปมันก็เลยเป็นประสบการณ์ครับ ประสบการณ์ในการงัดแงะ ว่ามันเป็นยังไง นี่ ก็เลยทำให้เราทราบว่ามันมีสกรูแอบอยู่ตรงนี้ ไขมันออกมา ตอนแรกผมไม่รู้นะ ผมก็งัดแตกไปแล้วสองตัว นี่ อันนี้งัดหลุดไปแล้ว นี่ แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งก็ งัดหลุดเช่นเดียวกัน พอถอดตรงนี้ออกมาครับ ก็จะได้ นี่แยกออกมา นี่ เป็นไง ฝีมือการงัดผมแตกเลย <laughs> แม่ง โอเค ช่างแม่งครับ พอแกะออกมาก็จะเป็น แอล อี ดี เพียบเลย เดี๋ยวลองเปิดดูนะ ว่ามันจะเป็นประมาณไหน พอเปิดมา แบตน่าจะเริ่มเสื่อมนะครับ เปิดเนี่ยเดี๋ยวผมกดไฟไอ้นี่ไว้อยู่ กดก่อน นี่เห็นไหม ไฟมันก็จะฟุ้งๆอย่างนี้ครับ กรณีที่ไม่มีกระจก ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ มันสวยอยู่นะ พอมันมีไฟมีอะไรเนี่ย ไม่แพงนะครับ โอเค ปิดไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูภายในกันว่าวงจรมันมีอะไรกันบ้าง ปิดไว้แล้วครับ ตรงนี้มันจะทำการบัดกรีนะ เพราะว่าอาจจะต้องบัดกรีออกนะ เดี๋ยวลองงัดแงะดูก่อน ก็อ๋อมันมีสกรูอีกตัวหนึ่งไขมันออกก่อน นี่ ไขสกรูออกมา แล้วก็มีอะไรอีก มันทำเป็นตู้ปิดดีอยู่นะครับ ตรงนี้ตรงนี้งัดซะแตกเลย ข้างหลังเหมือนมันแบ่งโซนลำโพงดีอยู่นะ นี่ครับ งัดออกมา อ๋อ มีแบตเตอรี่อยู่หนึ่งก้อน เป็นแบตหนึ่งหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะ นี่หนึ่งก้อน สามจุดเจ็ด โวลต์ก้อนเดียว ข้างหลัง ข้างหลังถือว่าทำดีเลยครับ อันนี้เราจะต้องบัดกรีติดนะ เดี๋ยวผมขอ ตัดมันก่อนดีกว่า แล้วอ๋ออันนี้เป็นแบตโอเคไม่ต้องตัดก็ได้ มันจะทำการบัดกรีติดทั้งหมดเลย นี่ครับ ชุดวงจรมันถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่ามันมีหาอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดอันนี้น่าจะเป็นพวกชุดนาฬิกามันด้วยเพราะมันมีคริสตัลนี่ไงคริสตัลพวกตัวกำเนิดความถี่นาฬิกา ถ้ามันมีนาฬิกายังไงก็ต้องมีคริสตัลนี่แหละครับ ก็จะมีชุดตัวนี้เป็นชิป ชิปน่าจะชิปที่ control นาฬิกาครับ แล้วก็อาจจะมีบลูทูธในตัวในตัวมันด้วยเลยนี่นะชิปตัวนี้ ส่วนอันนี้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับเป็นอะไรแต่ว่าดูแล้วอันนี้น่าจะเป็น power amp ครับ power power amp จะเป็นตัวนี้นะ นี่ ไม่ค่อยชัดเลย นี่ครับ power amp ตัวเนี้ยส่วนใหญ่สเปคก็จะอยู่แค่สามวัตต์ห้าวัตต์แค่นั้นแหละ นี่นะเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยครับมันมองไม่ชัดเลยเนาะ ว่ามันเป็นเบอร์อะไร ส่องส่องก็มองไม่ค่อยจะเห็น นี่ครับเบอร์มัน อะไรวะนะ มือไม่นิ่งเลย ซูมมาดูหน่อย ถ่ายรูปหน่อยดิแชะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับ เบอร์ไม่ค่อยชัดครับ ที เอ็กซ์ อะไรเนี่ยสามเก้าหนึ่งศูนย์อะไรสักอย่าง ไม่ชัวร์เหมือนกันครับมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะส่วนนี้อันนี้เป็น ไอ ซี พวก regulate เพื่อจะมาเลี้ยงตัวนี้มา โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังมั่งชุดข้างหลังมันจะเป็นลำโพงที่เป็นแบบว่าออกแบบให้เป็นตู้ปิดไปเลยนะ เนี่ยทำให้ดูครับนี่ ชุดข้างหลังมัน อันนี้คือชุดแบตเตอรี่ก็คือตรงเนี้ยชุดข้างหลังเนี่ย มันอุด อุดด้วยสกรูอีกอีกกี่ตัวเนี่ย ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกตัวครับมีสกรูอยู่อีกหกตัวนะที่จะทำยึดลำโพงอยู่ด้านหลัง เพราะว่ามันจะทำเป็นตู้ปิดไง ตัวนี้ทำตู้ปิดดีนะ เนี่ยครับที่ผมมองว่ามันทำดีเพราะว่ามันประกอบด้วยสกรูสูงถึงหกตัวเลย ทั่วไปไม่ค่อยจะมีหรอกใครจะมาทำสกรูอย่างนี้พวกลำโพงถูกๆก็อุดลมรั่วไม่ค่อยดีเลยครับ แต่ว่าตัวนี้ผมว่ามันอุดมาดีเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูลำโพงกันหน้าตาจะเป็นประมาณไหน เสียงมันก็พอใช้ได้แหละเพราะมันมีแค่ดอกเดียวไง พอฟังกลางคืนสบายๆฟังก่อนนอนได้อยู่ มันดังดีกว่าลำโพงของโทรศัพท์แน่นอนพวกนี้ แล้วก็มีนาฬิกาปลุกด้วยในตัว ยังไงใครสนใจผมว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แต่ว่ามันจะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะ อันนี้มันเป็นรุ่นเก่าผมเห็นรุ่นใหม่มันจะเหมือนมันจอมันยาวกว่านี้ตัวมันจะยาวกว่านี้เดี๋ยวผมหาให้ดู หาลิงก์ให้พวกคุณดูไม่แพงครับพวกนี้ประมาณร้อยกว่าบาทสองร้อย ซื้อไปฝากคนนู้นคนนี้ได้ เดี๋ยวเรามาดูลำโพงกันว่าจะไขหมดแม่งสกรูแค่ แค่หกตัวนี้ไขกันนะนาน โอเค เคาะ เคาะไม่ออก งัด งัดเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน เดี๋ยวขอวิธีงัดแป๊บหนึ่ง นี่ครับก็ใช้ไอ้แบนๆนี่แหละงัดมัน ก็ออกมาแล้วครับ หลังจากถอดสกรูก็จะพบว่ามันมีลำโพงแค่ดอกเดียวเองนี่ สายมันถูกล็อกด้วยกาวก็เลยไม่อยากจะไขมันมากนี่ครับลำโพงมันจะเป็น ลำโพงหนึ่งดอกนะผลิตปีสองพันสิบเก้าอะตอนนี้สองพันยี่สิบสี่แล้วก็ประมาณห้าปีได้ละสเปคของลำโพงมันก็คือแกะออกดูก่อน ไม่มีบอกนะครับแต่น่าจะคิดว่าน่าจะพวกส่วนใหญ่ก็แค่ประมาณสามวัตต์แค่นั้นแหละ ไม่เกินห้าวัตต์หรอกครับเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะประมาณสามโอห์มสองโอห์ม ห้าวัตต์แต่ว่าผมมองแล้วอาจจะแค่สามวัตต์ครับเพราะว่าแบตเตอรี่มันก้อนเดียว แล้วก็จะมี passive อยู่อันหนึ่งนี่เห็นไหม ทำตู้ปิดได้ดีมากเลยนะครับ passive ตัวนี้นี่ ส่วนใครอยากจะโมก็ไม่ต้องโมหรอกครับผมว่าเสียเวลาแต่มันโมก็โมได้อยู่นะเอาลำโพงพวก full range ยี่ห้อดีๆมาใส่อ่ะ ก็ได้อยู่เพราะว่าพื้นที่ผมดูปริมาตรแล้วปริมาตรมันโอเคอยู่นะปริมาตรเยอะนะ ปริมาตรเยอะครับ เนี่ย พื้นที่มันเยอะก็เลยทำให้เบสมันออกด้วย เนาะส่วนใครสนใจ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละใครสนใจอยากจะสั่งซื้อก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ว่ามันมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวลองเปิดดูอีกทีหนึ่ง ว่า เป็นประมาณไหนเดี๋ยวถอดลำโพงลำโพงมันถอดได้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าอ๋อมันยิงมันยึดกาวด้วยครับไม่งัดดีกว่า ขี้เกียจมาติดกาวใหม่ คือตรงเนี้ยมันยึดกาวไว้หมดเลย นี่ passive ก็อันเล็กๆ passive เด้งดีนะ นิ่มๆอยู่ไม่ได้แข็งมาก เดี๋ยวเราลองเปิดฟังเสียงกันอีกสักรอบหนึ่ง ชาร์จไว้ด้วย โอเคครับลองกันอีกรอบหนึ่งนะนี่งัดออกมาอย่างนี้ ก็กดสวิตช์เปิดแบตมันเริ่มเสื่อมแล้วครับชาร์จไม่ค่อยได้ แบตตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิแอมป์ ก็ไม่ต้องไปโมอะไรมันมากหรอกครับเพราะเราคงไม่พกพาอยู่แล้วพวกนาฬิกาพวกนี้เราก็ตั้งทิ้งไว้หัวเตียง เนาะ มาฟังเสียงกัน แสงฟุ้งไปหน่อย ลดแสงสว่างหน่อย ถือว่าดังพอใช้ได้อยู่นะ เร่งวอลลุ่มให้สุด เสียงไม่แตกเลยนะ เดี๋ยวเราขอเช็ค เช็ค เช็คพวกบลูทูธก่อนครับ เช็คว่าเป็นยังไง ตอนนี้ผมปรับเกณฑ์มันใหม่ละ ก็คือปรับให้มันดังขึ้น แต่ว่าแบตมันเสื่อมครับ ผมเปิดดังแล้วมันตัด นี่เดี๋ยวจะให้ดู แบตมันเสื่อมอยู่นะ ตัวนี้ พอแบตมันเสื่อมเปิดดังมันก็เลยตัดครับ รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอเชื่อมต่อก่อน โอเคครับ มัน มันเปิดดังไม่ได้ครับ เปิดดังแล้วมันตัดเลย เพราะว่าแบตมันเสื่อมอยู่ครับ ผมลองเช็คดูแล้ว เนี่ย ก็มันก็เลยเปิดดังไม่ค่อยได้ไง เนี่ยครับ อันนี้ผมเปิดเบาๆก่อนนะ ตอนนี้มันมีปัญหาเปิดดังแล้วตัด ก็คงจะเป็นที่แบตเนี่ย แบตมันเสื่อมเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเปิดดังให้ดู เพราะว่าเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วผมก็ดองทิ้งไว้ เนี่ย เห็นไหมตัดเห็นไหม เพราะว่าแบตมันเสื่อมอยู่ครับ ก็โอเคนะ ก็เป็นประมาณนี้ ผมมองว่าเสียงมันก็พอใช้ได้นะ อาจจะสูงถึง ห้า วัตต์เลย สเปคตัวเนี้ย ห้า วัตต์ แต่ว่าแบตมันเสื่อมอยู่ ยังไงเดี๋ยวเปลี่ยนแบตกันอีกทีหนึ่ง แล้วค่อยมาว่ากันอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ กับลำโพงบลูทูธที่มีนาฬิกาครับผม ไปแล้วครับ สวัสดี